ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะมาแชร์เกี่ยวกับ การเลี้ยงไก่นะคะ ปัญหาของเราตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราเลี้ยงมาได้ 45 วันนะคะ ก็เริ่มไข่ได้เยอะขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ เก็บได้เยอะเลย แล้วเราก็มีความตั้งใจตลอดนะคะ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาทุกวันนี้นะคะ เราก็จะต้องแบบ มาเอาน้ำให้ไก่เปลี่ยนน้ำไก่ให้อาหารไก่นะคะ แล้วก็พยายาม ใส่ใจทุกรายละเอียดในการเลี้ยงนะคะ อยากให้ไก่เป็นไก่ไข่ ไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็สามารถขายในชุมชน แล้วก็ กินไปด้วยนะคะ แล้วก็จะได้มีไข่ในการประกอบอาหารที่มีคุณภาพ โดยที่เราเลี้ยงเองเป็นไข่สดๆนะคะ แล้วก็เป็นการเลี้ยงกึ่งปล่อยเนาะ เพราะว่าเราจะปล่อยน้องๆให้มา เดินเล่นออกกำลังกายที่สวนด้วยนะคะ ก็เป็นความสุขมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ รู้สึกว่า ชีวิต ดีขึ้นเนาะ มีความสุขขึ้น เพราะว่าจะไม่ต้องได้คิดอะไรมาก แล้วก็สามารถมาดูแลน้องในทุกๆวันเนี้ยค่ะ แล้วก็เรามาให้ความรักกับน้องๆในทุกวันในเล้านะคะ แล้วก็ดีใจที่ไข่ของเราอะเก็บได้มากขึ้นในทุกๆวันนะคะ ตอนนี้ก็ ไข่เยอะขึ้นนะ สามารถเก็บได้ถึง 2 แผงกว่าถึง 3 แผงนะคะทุกคน ค่ะในช่วงแรกๆนะคะ เราก็ทำการตลาดก่อนเหมือนกันนะคะ โดยที่เรา โพสต์ไปในเฟซของเราอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะเลี้ยงไข่ไก่ก็มีเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ในเฟซสนใจเยอะเลย ก็ CF ไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะเยอะเลย ก็ประมาณ 1 เดือนกว่านะคะ เราก็เริ่มส่งไข่ ให้เพื่อนๆนะคะ จนแบบเข้าคิวส่งเกือบไม่ทัน เพราะว่าบางคนก็รอ 4-5 วันถึงจะได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณเดือนกว่านะ ก็สามารถเคลียร์ออเดอร์ได้ หลังจากเคลียร์ออเดอร์ได้นะคะ ก็เริ่ม มีไข่ที่ไม่ได้ขายค่ะทุกคน คือเราพยายามแก้ปัญหาให้เร็วนะคะ ก็คือพอ 1 วันเราเก็บแล้ว ไม่ได้ขายโพสต์แล้วเพื่อนๆที่อุดหนุนกันก็ยังกินไม่หมดเงี้ยค่ะ เราก็เลยเอ๊ะทำยังไงดี เพราะว่าเราต้องทำงานประจำด้วย ตอนเย็นมาก็ต้องเร่งรีบในการที่จะมาส่งไข่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ พอมีไข่ที่เหลือที่ยังไม่ได้ขาย 3 แผง เราก็จริงๆไข่มันเก็บได้นานเนาะ เก็บได้เป็นเดือน สักอาทิตย์หนึ่งเราก็คงสามารถที่จะเคลียร์ได้ แต่เราอยากให้เพื่อนๆ ได้ไข่สด ไปใช้ในครัวเรือนในร้านในอะไรก็ตามนะคะ แล้วเราก็เลย เป็นปัญหาสำหรับเราก็เครียดอยู่นะ แล้วช่วงนี้ก็เห็นไหมคะที่เราชี้นี่คือฝนตกค่ะทุกคน ฝนก็ตก แล้วก็น้องๆก็กลัวน้องๆไม่สบายนะ เราก็ให้วิตามินให้อะไร แล้วก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยกับการเริ่มเหนื่อยนะ <laughs> มีความสุขแต่มันก็เหนื่อยใจนี่ลำบากนะ ถ้าเหนื่อยกายไม่เป็นไร อย่างเมื่อกี้นะ เราก็ไปตักแกลบใช่ไหมคะ ตักแกลบเสร็จแล้วก็มาเก็บไข่ ก็เก็บวันนี้ก็เก็บได้เยอะแล้วทีนี้หลังจากที่มาเก็บไข่แล้วนะคะ เราก็มาเปลี่ยนแกลบเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ผสมลงกับความเหนื่อยกายแล้วก็เหนื่อยใจไปด้วย แล้วกลับมาเจอที่ว่าไข่ไม่ขายไม่ได้ ไม่มีคนซื้ออย่างเงี้ย ก็เครียดนะ ก็เลยคิดว่าจะขายหน้าบ้านนะ จะทำซื้อร่มซื้ออะไรมากางหน้าบ้านขายเพื่อเรียกลูกค้า แล้วก็เผื่อจะได้มีลูกค้าประจำ ก็สั่งค่ะ สั่งอะไรนะ ไวนินที่ขายไข่อะค่ะ เพื่อให้เขารู้ว่าที่นี่มีขายไข่สดนะอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดได้ก็ทำทันทีอะค่ะ ก็สั่งไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมานะคะ เราก็เอ๊ะจะทำยังไงดี ก็อยากมีร้านที่สามารถส่งได้ประจำ เราก็เลยทักพี่ที่รู้จักกันค่ะ เขาทำร้านอาหารใหญ่ด้วยนะ เผื่อใครมากินที่น่านนะคะ เขาชื่อร้านฮั้วเลิศรสนะคะ ก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงในจังหวัดน่านกันเลยค่ะ แล้วเราก็หมดปัญหาในการขายไข่ไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็มีร้านประจำนะคะ แล้วก็ส่งวันละ2แผง จริงๆแล้วก็สามารถติดต่อร้านขายของชำร้านอาหารร้านอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการเปิดหาร้านค้าใหม่ๆที่เราจะสามารถส่งไข่ให้กับเขาได้นะคะ ก็มาแชร์เพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย